ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อัศจรรย์ พระผู้ทรงอภิญญาละสังขารกว่า 12 ชั่วโมง แต่เนื้อตัวยังอ่อนนิ่ม หลวงพ่อผินะ ผู้เปี่ยมด้วยอิทธิฤทธิ์ละสังขารในท่านั่งขัดสมาธิ และนำไปตั้งไว้ที่สุสานผินะ ที่ท่านสั่งให้สร้างไว้แล้ว ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2545 ชาวบ้านต่างเดินทางไปที่วัดสนมลาว หมู่ที่ 2 ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ด้วยเกิดเหตุปรากฏการณ์ความมหัศจรรย์ ภายหลังการมรณภาพลงอย่างสงบของหลวงพ่อผินะ สิริอายุ 89 ปี เจ้าอาวาสวัดสนมลาว ร่างหลวงพ่อผินะนั่งหมดลมหายใจในท่านั่งขัดสมาธิอย่างสงบ เหตุที่ไม่ปกติ เพราะท่านมรณภาพเมื่อเวลาประมาณ 5:14 น.แต่เวลาล่วงเลยกว่า 12 ชั่วโมง ร่างกายเนื้อตัวของท่านยังอ่อนนิ่ม ไม่คล้ายดังคนที่หมดลมหายใจแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้หลวงพ่อผินะได้ทำหนังสือเขียนสั่งไว้มีใจความว่า เมื่อฉันละสังขารขอให้ปฏิบัติตามนี้ คือ ห้ามฉีดยาศพโดยเด็ดขาด ให้เก็บศพไว้ในสภาพนั่งขัดสมาธิ ให้บรรจุศพไว้ในที่ที่เตรียมไว้ ณ สุสานผินะ ไม่ต้องมีการสวดศพ ไม่ต้องบอกคนมาก ห้ามเผาศพโดยเด็ดขาด สั่งณวันที่ 4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2545 ลงชื่อ พระผินะ ปิยธโร พระอาจารย์ใหญ่ ประธานคณะปฏิบัติธรรม วัดสนมราววิหาร พระพิสารมงคลวัด เจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ในขณะนั้นกล่าวว่า ได้ทำการบรรจุศพ ในวันที่ 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2545 และทำตามที่ท่านสั่งไว้ โดยสั่งช่างทำโลงแก้ว บรรจุศพในท่านั่ง อัตโนประวัติหลวงพ่อผินะ มีนามเดิมว่า ทวาย หานสาลิกิจ เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2456 บ้านหัวลำโพง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี วัยเด็กหลวงพ่อมีโรคประจำตัวรักษาไม่หาย หลังการร้องไห้ทุกครั้งจะต้องมีอาการชักจนหน้าเขียว โยมมารดาพาไปหาหมอรักษาโรค แต่อาการไม่ดีขึ้น ครั้นพอหมดหนทางจึงได้พาบุตรชายไปหาหลวงพ่อศิลป์ เจ้าอาวาสวัดหนองเต่า ตำบลโนนขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อศิลป์ระบุว่า ชื่อทวาย เป็นกาลกินี ให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นผินะ มาจากคำว่า ผินะ แปลว่า หันหน้าหันหลัง เปลี่ยนทิศทางไม่แยแส หรือเลิกคบกัน นับตั้งแต่นั้นอาการดังกล่าวได้ทุเลาลง ปีพุทธศักราช 2481 โยมบิดาได้ล้มป่วยและเสียชีวิต จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล พออายุครบบวชจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดหนองเต่า โดยมีพระครูอุดมคุณาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอทับทันเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระมหาอำนวยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในระหว่างเป็นพระภิกษุ พระผินะได้ขออนุญาตเจ้าอาวาสออกไปจำพรรษาที่วัดเกาะเทโพ อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ได้ศึกษาพระธรรมจากหลวงตาคำ ให้รู้ถึงสังขารร่างกายมนุษย์และสัตว์ ล้วนมีเกิดแก่เจ็บตาย ร่างกายเน่าเปื่อย ปีพุทธศักราช 2481 ท่านสอบได้นักธรรมตรี และออกธุดงค์ฝึกปฏิบัติกรรมฐาน ณ วัดถ้ำตะโกพุทธโสภา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ก่อนจะเดินธุดงค์ไปในหลายจังหวัดในภาคเหนือ ภาคใต้ ประเทศพม่า ลาว เขมร อินเดีย ปีพุทธศักราช 2485 พระผินะได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าสุนทาวาส จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงตามหาบัว และพระอาจารย์อีกหลายรูปที่ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ปีพุทธศักราช 2527 หลวงพ่อผินะจาริกธุดงค์ผ่านมาถึงวัดโบราณ บ้านสนมลาวเขาโบสถ์ ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เป็นวัดร้าง แต่มีสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรม ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ ปัจจุบันกลายเป็นวัดสนมลาว และกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการ หลวงพ่อผินะเคยปรารภกับคณะศิษยานุศิษย์ว่า สถานที่แห่งนี้มีความเหมาะสมใช้เป็นที่ละสังขาร และได้มอบหมายให้จัดสร้างเตรียมไว้ล่วงหน้า เป็นอ่างน้ำด้านล่างที่ใส่สังขารอยู่ด้านบน อันเป็นปริศนาธรรม หมายถึงการอยู่เหนือพ้นน้ำ ดังเช่น บัวสี่เหล่าที่พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวเทศนาไว้ หรืออีกในหนึ่งคือ เหนือการตายเวียนว่ายตายเกิด สำหรับสุสานที่เก็บสังขารหลวงพ่อผินะ คณะศิษยานุศิษย์ได้สร้างเจดีย์ลักษณะคล้ายองค์พระปฐมเจดีย์ครอบไว้สูงประมาณ 10 เมตร ด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อผินะ ใต้ฐานเจดีย์เป็นน้ำ มีป้าแหวกว่าย ทุกวันจะมีสาธุชนที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส เดินทางมากราบไหว้สังขารหลวงพ่อผินะ ที่บรรจุอยู่ในโลงแก้วอยู่เป็นประจำ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่